สวัสดีค่ะ พบกับสาวบุรีรัมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้สาวบุรีรัมย์จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งค่ะ ก็คือว่าวันนี้ สาวบุรีรัมย์ได้เป็น presentkort นะคะ หรือว่าของขวัญจาก BAUHAUS นะคะ ก็คือว่า สาวบุรีรัมย์ได้ทำห้องอาบน้ำห้องน้ำใหม่หมดนะคะ ในราคาที่ 220,000 โคนนะคะ ก็ คูณ 3.6 ก็จะเป็นเงินไทยประมาณ 790,000 ค่ะ และทีนี้ทาง BAUHAUS เขาได้ส่ง presentkort ของเรามาให้เรานะคะ ก็คือของขวัญ เป็นจำนวนเงิน 6,000 โคนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่า สาวบุรีรัมย์จะได้อะไรจาก BAUHAUS มาบ้างนะคะ ในจำนวนเงิน 6,000 นะคะ แต่ presentkort ตัวนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทั้งหมดทีเดียวนะคะ เราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปก็ได้ค่ะ ในจำนวนเงิน 6,000 โคนนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันค่ะ เนี่ยค่ะที่เราทำก็คือทำใหม่หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นก็ใหม่หมดค่ะ เป็น กระจก ที่มีไฟข้างในนะคะอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ข้างบนด้วยค่ะ ทั้งหน้าต่างนะคะ ใหม่หมด นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวเครื่องแป้งก็จะคล้ายกันนะคะ มีกระจก ตัวเครื่องแป้ง นะคะ จะมีลิ้นชักส่วนตัว ของสาวบุรีรัมย์ อันนี้ของเชฟนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้อะไรบ้างจาก presentkort ของ BAUHAUS นะคะ ที่เราได้เป็นของขวัญนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
I Storbritannien har en 48-årig polis begärts häktad misstänkt för att ha kidnappat och mördat en 33-årig kvinna
เราถึงแล้ว นะคะ นี่คือเป้าหมายของเรา ค่ะ ที่นี่จะขาย
som försvann under en promenad i södra London i början av mars.
อุปกรณ์ก่อสร้างทุกอย่างเลย นะคะ
Den misstänkte mannen jobbar inom Londonpolisens särskilda.
คือหนึ่งเป้าหมายของเราค่ะ ที่เราจะซื้อ
I miss you, baby. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤.
อ๋อ Tycker du?
우리 헤어졌던 수요일 밤이
Music, music.
기억나지 않게
อืม
Meditation.
기억나지 않게. I still really fine. 잊었다 생각했는데
กำลังตัดสินใจนะคะ ว่า
추억이 잠시 널 떠올린 거야.
จะเอาอันไหนดี
Still really fine. Hey, yeah. I can control. Hey, yeah. I miss you, baby.
มีทุกอย่างนะคะ ข้างนอกนั้นจะเป็นพวกดอกไม้ต้นไม้นะคะ
너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게
แผนกดอกไม้ค่ะ
기억나지 않게. Yeah.
ค่อนข้างที่จะใหญ่
Vill du höra handla?
พริกอะ
수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게. 조금은 서툴렀던
ใหญ่มากค่ะ มีทุกอย่างค่ะ
그래서 더 생각나나 봐. 자꾸 뒤척이게 돼. 준비하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이
มีทุกอย่างให้เลือกสรรค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게.
มีรถขายด้วยค่ะ
Yeah. I can control.
ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้สาวบุรีรัมย์ก็มาอยู่ในรถแล้วนะคะ ก็คือว่าเราก็ไม่ได้อะไรนะคะ แต่ว่า ของที่เราที่ต้องการมันไม่มีนะคะ แต่ว่าเราได้ทำการสั่งของแล้วค่ะ ก็คือของจะมาส่งที่บ้านอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดของมาแล้วนะคะ สาวบุรีรัมย์จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะว่าสาวบุรีรัมย์ได้อะไรจาก BAUHAUS ที่ ซื้อด้วย presentkort ที่เขาส่งมาให้เรานะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวบุรีรัมย์นะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ